สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐอิตาลี
วันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอิตาลี ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเอ็กเซลเซียกาเลีย เมืองมิลาน ไปอำเภออาลิเย่ เมืองตูริน ทอดพระเนตรปราสาทดยุคแห่งเจนัว นายอัลเบโต วีจิลิโอ กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ประจำเมืองมิลาน กราบบังคมทูลเรื่องราวความเป็นมาของปราสาทแห่งนี้ ปราสาทแห่งเมืองอาลิเย่นี้ขุนนางตระกูลซานมาตินแห่งแคว้นคานาเวเซปัจจุบันสร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 12 ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของปราสาทยังมีร่องรอยบางส่วนของป้อมปราการแรกของปราสาทแห่งนี้ ช่วงปีพุทธศักราช 2185 ถึง 2200 ขุนนางฟิลิปโป ดิซานมาติโนที่ปรึกษาของพระราชินีคริสตินมารีแห่งฝรั่งเศสมีคำสั่งให้บูรณะปราสาท มอบหมายให้นายอเมเดโอ ดิคาสเตลลามอนเต้สร้างหน้าปราสาทขึ้นสองด้าน ด้านหนึ่งหันหน้าสู่สวนหย่อม และอีกหนึ่งด้านหันหน้าไปทางเมืองอาลีเย่ ต่อมาที่ปรึกษาฟิลิปโป ดิซานมาติโนได้เสียชีวิตทำให้การบูรณะปราสาทต้องหยุดลง ในปีพุทธศักราช 2307 ดยุคเบเนเดตโต มาเรีย มาริซิโอ ดยุคแห่งชาเบล ได้เข้าครอบครองปราสาทแห่งเมืองอาลีเย่ ได้สร้างและบูรณะปราสาท มีนายอินยาซิโอ บิราโก ดิบอราโก เป็นสถาปนิก สร้างห้องต่างๆภายในปราสาทเพิ่มเติม และสร้างโบสถ์เชื่อมกับปราสาท เพื่อให้ประกอบพิธีการทางศาสนาของดยุคได้สะดวก นอกจากนั้นยังมีสถาปนิกท่านอื่นๆที่ร่วมตกแต่งปราสาท เช่นนายฟิลิปโป คอลิโน ได้สร้างรูปสลักต่างๆ ตกแต่งน้ำพุ นายจูเซปเป โบลิน่า ช่างปูน ได้ตกแต่งโถงทางเข้าหรือที่เรียกว่าห้องล่าสัตว์ และนายไมเคิลเบอร์นาร์ด สร้างสวนหย่อมสวนสาธารณะบริเวณรอบนอก ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ระหว่างการยึดครองของนโปเลียน ปราสาทแห่งนี้ได้กลายเป็นโรงทาน และสวนโดยรอบถูกขายให้ประชาชนทำการเกษตร ต่อมาปราสาทแห่งนี้เป็นสมบัติของดยุคแห่งซาวอย และมอบให้แก่ชาลส์เฟลิกซ์ กษัตริย์ราชวงศ์ซาวอยแห่งแคว้นซาร์ดิเนีย ในปีพุทธศักราช 2366 ชาลส์เฟลิกซ์จึงมอบหมายให้นายมิเคเล่บอดา สถาปนิก บูรณะปราสาทครั้งใหญ่ และตกแต่งห้องต่างๆภายในปราสาท เจ้าชายโทมัสแห่งซาวอยได้ซื้อปราสาทแห่งนี้ในนามราชอาณาจักรอิตาลี ปราสาทนี้มีทั้งหมด 4 ชั้น แบ่งเป็นห้องต่างๆ มากกว่า 300 ห้อง จุดเด่นภายในปราสาทคือพิพิธภัณฑ์รูปสลัก หรือทัสคาลันมิวเซียม โรงละครเล็ก ดยุคแห่งเจนัวเคยเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนประเทศไทย และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนเมืองเวนิสของอิตาลี และเคยเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณปราสาทแห่งนี้ด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรของขวัญจากไทยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ถวายให้ดยุคแห่งเจนัว อาทิ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระพุทธรูปทองคำและหัวโขน นอกจากนี้มีเครื่องสังคโลกจากจีน และชุดเกราะจากญี่ปุ่น สมัยนักรบสมัยเอโดะ พุทธศักราช 2173 ถึง 2410 นอกจากนี้มีโบสถ์เล็กๆ มีพระธาตุจากนักบุญต่างๆ แขวนที่ประตูโบสถ์ ปราสาทแห่งนี้เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมตลอดทั้งปี ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือช่วงฤดูร้อน เพราะจะได้ชมความงดงามของสวนบริเวณโดยรอบปราสาทด้วย ในตอนเที่ยงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมโกลเด้นพาเลส พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอาคิเลเบนาโซ กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ประจำเมืองตูรินและภริยา ถวายพระกรยาหารกลางวัน เวลา 13:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปจัตุรัสซานคาโลเมืองตูริน เมืองนี้เป็นเมืองหลวงของแคว้นเปียมอนเต้ ในอดีตเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางการเมืองและเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ซาวอย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2106 และของราชอาณาจักรซาร์ดิเนียตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2263 ต่อมาเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของอิตาลี ระหว่างปีพุทธศักราช 2404 ถึง 2408 ปัจจุบันเมืองตูรินยังคงมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมยานยนต์ที่สำคัญของประเทศ สถานที่ที่มีชื่อเสียงได้แก่หอโมเล่อันโตเนลลิอานาตั้งอยู่ใจกลางเมือง และถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองตูริน ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์แห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองตูริน และประทับที่พระราชวังเรอาเล่ของดยุคแห่งเจนัว และได้ทรงตอบรับให้ไทยเข้าร่วมงานและก่อสร้างศาลาไทยในงานแสดงสินค้า International Exposition หรือ World Expo ที่เมืองตูรินด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองมิลานสาธารณรัฐอิตาลี
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยหลังทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐอิตาลีวันนี้เวลา 5:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 941 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานมอเพนซาเมืองมิลานสาธารณรัฐอิตาลีถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยมีรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ซึ่งข่าวพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐอิตาลีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำเสนอในวันต่อไป จากนั้นเวลา 9:06 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญประธานกรรมการบริหารโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และคณะนำผู้ได้รับพระราชทานทุนเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวชยานิตอัศวตั้งตระกูลดีผู้ได้รับพระราชทานทุนประจำปี 2548 ให้ไปศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์อนุภาคที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและได้สำเร็จการศึกษาดังกล่าวแล้วเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายกสิดิษฐ์อันมหาพงศ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนประจำปี 2558 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีวิชาแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 27 สิงหาคมถึงวันที่ 7 กันยายน 2558 ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 27 สิงหาคมถึงวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2558 เพื่อส่งร่วมการประชุมวิชาการของสมาคมพฤกษเคมีแห่งภูมิภาคเอเชียและทรงบรรยายนำในการประชุมดังกล่าวณเมืองโทกุชิมะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 676 จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 7:35 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 677 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2558 เวลา 21:55 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2558
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงศึกษาวิจัยทรัพยากรธรรมชาติของไทย โดยทรงนำมาเป็นสารตั้งต้นในการพัฒนาเป็นตัวยาใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพ พร้อมกับทรงแสวงหาความร่วมมือกับนานาประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยก้าวทันศาสตร์สมัยใหม่ของโลกปัจจุบัน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งนี้ทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จในการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันทั้งทางด้านอาหารและการนำไปสู่การพัฒนายาซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ภายใต้การนำของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีมีเป้าหมายเดียวกันคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมวลมนุษยชาติให้ดีขึ้นทั้งการพัฒนางานและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้มีความทันสมัยพร้อมกับการสร้างเครือข่ายงานวิจัยทางด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่สามารถแยกออกมาได้จากทรัพยากรชีวภาพของไทยและการศึกษาหาสารประกอบจากพืชและทรัพยากรชีวภาพอื่นๆที่สามารถนำมาใช้เป็นสารตั้งต้นในการพัฒนาเป็นตัวยาใหม่ๆที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพที่ดีกว่ายาที่ใช้อยู่ในปัจจุบันรวมทั้งปัญหาการดื้อยาในหลากหลายรูปแบบและอุบัติการณ์ของเชื้อไวรัสใหม่ๆที่คุกคามชีวิตมนุษย์ จากการที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงทุ่มเทพระวรกายในด้านงานวิจัยของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติรวมถึงทรงเพียรพยายามแสวงหาความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำนานาประเทศเพื่อเพิ่มศักยภาพการวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อีกทั้งทรงทำให้ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในเวทีโลกตลอดจนพัฒนาศักยภาพนักวิจัยไทยรุ่นใหม่ให้ก้าวทันศาสตร์สมัยใหม่ของโลกในปัจจุบันอันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ในการเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะทรงเข้าร่วมการประชุมสัมมนาเกี่ยวกับสารพฤกษเคมีและทรงบรรยายนำพระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมประชุมณมหาวิทยาลัยโทคุชิมะบุนริเมืองโทคุชิมะประเทศญี่ปุ่นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้งานวิจัยและวิชาการด้านพฤกษเคมีระหว่างสถาบันชั้นนำนานาประเทศอีกด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดการประชุมสัมมนาทศวรรษพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2558 วันนี้เวลา 16:16 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นทรงเปิดการประชุมสัมมนาทศวรรษพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2558 พร้อมกับประทานรางวัลแก่ผู้สนับสนุนบุคลากรสาธารณสุขและหน่วยงานที่มีผลงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นซึ่งกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับแก้วกัลยาสิกขาลัยสถาบันพระบรมราชชนกและเครือข่ายชมรมจริยธรรมของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้ภายใต้หัวข้อสาธารณสุขสามัคคีทำความดีเพื่อประเทศไทยทศวรรษพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนำสู่โรงพยาบาลคุณธรรมทั่วแผ่นดินเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณข้าราชการผลักดันให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและคุณธรรม 4 ประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางการดำเนินงานมีบุคลากรทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมประมาณ 1,500 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานดีเด่นของหน่วยงานต้นแบบด้านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอาทิโรงพยาบาลนครพนมที่สร้างจิตสำนึกให้บุคลากรสร้างความดีมีความสามัคคีเสียสละซื่อสัตย์และแบ่งปันยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง โรงพยาบาลเชียงคำจังหวัดพะเยานำคุณธรรมหลัก3ประการคือมีน้ำใจเอื้ออาทรซื่อสัตย์และรับผิดชอบมาดำเนินงานและใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริการอย่างมีคุณภาพ โรงพยาบาลนาหม่อมจังหวัดสงขลานำคุณธรรมหลักคือการมีน้ำใจรับผิดชอบและสมาธิมาสู่การปฏิบัติเพื่อเป็นต้นแบบแก่พื้นที่อื่นซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเร่งพัฒนาโรงพยาบาลในสังกัด 967 แห่งทั่วประเทศเป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการบนพื้นฐานความรู้คู่คุณธรรม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานเงินช่วยเหลือผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่บริเวณแยกราชประสงค์โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังมอบเงินพระราชทานช่วยเหลือผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการศพรายละ 90,000 บาทซึ่งในวันนี้มีญาติของนางสุชาดานิสีดาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์สาทรซึ่งเสียชีวิตขณะไหว้ศาลพระพรหมนำเอกสารหลักฐานไปขอรับเงินพระราชทานโดยครอบครัวของนางสุชาดาต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์เป็นอย่างยิ่ง
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์เลขาธิการกปร.และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริแก้มลิงหนองใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรโอกาสนี้ได้มอบมะพร้าวพันธุ์สวีลูกผสมให้แก่ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรพร้อมกับปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงสู่แหล่งน้ำภายในแก้มลิงหนองใหญ่ซึ่งโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้ดำเนินการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยหลังจากที่จังหวัดชุมพรประสบภัยจากพายุไต้ฝุ่นเกเมื่อปี 2532 และพายุโซนร้อนซีต้าเมื่อปี 2540 หลังโครงการแล้วเสร็จทำให้จังหวัดชุมพรรอดพ้นจากพายุไต้ฝุ่นลินดาที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาและนับจากนั้นเป็นต้นมาตัวเมืองชุมพรก็ไม่เคยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอีกทั้งนี้ด้วยประสิทธิภาพของแก้มลิงหนองใหญ่ จากนั้นได้ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนรัชประภาอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมนักเรียนกำพร้าจากสาธารณภัยที่ได้รับทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีวันนี้ฝ่ายการสังคมสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายเที่ยงเพชรแก้วกรรมการและเลขานุการพร้อมด้วยคณะจากส่วนกลางไปเยี่ยมนักเรียนกำพร้าที่บิดาหรือมารดาเสียชีวิตจากสาธารณภัยและได้รับทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่นายจาตุรงค์คงวังนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีลพบุรี นายกรันสินสกุลชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านข่อยวิทยาเด็กชายวชิระเชื้อนาคชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดข่อยใต้อำเภอเมืองลพบุรีเด็กชายปิติพัฒน์นาคทองดีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านม่วงอยู่ประยงและเด็กหญิงนพเก้าทองสุขชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสิงหฤกษ์ประสิทธิ์อำเภอท่าวุ้งเพื่อติดตามผลการเรียนรวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานให้ได้รับการศึกษาสูงสุดตามความสามารถและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
กรมวังผู้ใหญ่เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม วันนี้ว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมซึ่งสำนักพระราชวังร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทั้งมอบพันธุ์พืชพระราชทานให้แก่ราษฎรบ้านพิมานเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารแก่ชุมชน โอกาสนี้ได้บรรยายพิเศษเรื่องพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและนำแนวทางไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเท่าทันต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ